7. คณกะ โมคคลานสูตร ว่าด้วยพราหมณ์ชื่อคณกะโมคคลานะ 74 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปราสาทของมิคารมาตา ในบุพาราม เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล คณกะโมคคลานะพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ปราสาทของมิคารมาตาหลังนี้ มีการศึกษาโดยลำดับ มีการกระทำโดยลำดับ มีการปฏิบัติโดยลำดับ คือโครงสร้างบันไดชั้นล่างย่อมปรากฏ แม้พราหมณ์เหล่านี้ก็มีการศึกษาโดยลำดับ มีการกระทำโดยลำดับ มีการปฏิบัติโดยลำดับ ย่อมปรากฏด้วยการเล่าเรียน แม้นักรบเหล่านี้จะมีการศึกษาโดยลำดับ มีการกระทำโดยลำดับ มีการปฏิบัติโดยลำดับ ย่อมปรากฏเรื่องการใช้อาวุธ แม้แต่ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นนักคำนวณ ก็มีการศึกษาโดยลำดับ มีการกระทำโดยลำดับ มีการปฏิบัติโดยลำดับ ย่อมปรากฏในเรื่องการนับจำนวน เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้สิทธิ์แล้ว เบื้องต้นให้เขานับอย่างนี้ว่า 1 หมวด 1 2 หมวด 2 3 หมวด 3 4 หมวด 4 5 หมวด 5 6 หมวด 6 7 หมวด 7 8 หมวด 8 9 หมวด 9 10 หมวด 10 ย่อมให้นับไปถึงจำนวนร้อย ให้นับไปเกินจำนวนร้อยแม้ฉันใด ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระองค์สามารถ เพื่อจะบัญญัติการศึกษาโดยลำดับ การกระทำโดยลำดับ การปฏิบัติโดยลำดับในพระธรรมวินัยแม้นี้ฉันนั้นบ้างไหม การศึกษาและการปฏิบัติเป็นขั้นตอน 75 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พราหมณ์ เราสามารถเพื่อจะบัญญัติการศึกษาโดยลำดับ การกระทำโดยลำดับ การปฏิบัติโดยลำดับ ในธรรมวินัยนี้เปรียบเหมือนคนฝึกม้าผู้ชำนาญ ได้ม้าอาชาไนยตัวงามแล้ว เบื้องต้นทีเดียว ย่อมฝึกให้คุ้นกับการบังคับ ในบังเหียน ต่อมาจึงฝึกให้คุ้นยิ่งขึ้นไป แม้ฉันใดตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ได้บุรุษที่ควรฝึกแล้ว เบื้องต้นทีเดียว ย่อมแนะนำอย่างนี้ว่ามาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ เพียบพร้อมด้วยอาจารยะและโคจรอยู่ จงเป็นผู้มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเถิด พราหมณ์ ในการใดภิกษุเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ เพียบพร้อมด้วยอาจารยะและโคจร เป็นผู้เห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายในการนั้น ตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปกว่า มาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย คือเธอเห็นรูปทางตาแล้ว อย่ารวบถือ อย่าแยกถือ จงปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนทรีย์ อินทรีย์คือจักขุ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วจะเป็นเหตุให้ถูกบาปอกุศลธรรม คืออภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้สิ่งของของเขา และโทมนัสความทุกข์ใจ ครอบงำได้ เธอจงรักษาจักขุนทรีย์ จงถึงความสำเร็จในจักขุนทรีย์ เธอฟังเสียงทางหูแล้ว เธอดมกลิ่นทางจมูกแล้ว เธอลิ้มรสทางลิ้นแล้ว เธอถูกต้องโผฏฐัพพะทางกายแล้ว เธอรู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว อย่ารวบถือ อย่าแยกถือ จงปฏิบัติเพื่อสำรวมมนินทรีย์ อินทรีย์คือมโน ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วจะเป็นเหตุให้ถูกบาป อกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ เธอจงรักษามนินทรีย์ จงถึงความสำรวมในมนินทรีย์ พราหมณ์ ในการใดภิกษุเป็นผู้ควบคุมทวารในอินทรีย์ทั้งหลายแล้ว ในการนั้น ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปว่า มาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้ประมาณในการบริโภคอาหาร เธอพึงพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันอาหาร ไม่ใช่เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง แต่ฉันอาหารเพียงเพื่อดำรงอยู่ ได้แห่งกายนี้ เพื่อให้กายนี้เป็นไปได้ เพื่อกำจัดความเบียดเบียน เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ ด้วยคิดเห็นว่า เราจะกำจัดเวทนาเก่า และจักไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความดำเนินไปแห่งกาย ความไม่มีโทษ และการอยู่ผาสุก จักมีแก่เรา พราหมณ์ ในการใดภิกษุเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคอาหาร ในการนั้นตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปว่า มาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง คือเธอจงชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลาย ที่เป็นเครื่องขัดขวางด้วยการจงกรม ด้วยการนั่งตลอดวัน จงชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลาย ที่เป็นเครื่องขัดขวาง ด้วยการจงกรม ด้วยการนั่งตลอดปฐมยามแห่งราตรี นอนดุจราชสีห์โดยข้างเบื้องขวา ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้า มีสติ สัมปชัญญะ กำหนดใจพร้อมจะลุกขึ้นตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรี จงลุกขึ้นชำระจิตใจให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลายที่เป็นเครื่องขัดขวาง ด้วยการจงกรม ด้วยการนั่งตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรี พราหมณ์ ในการใดภิกษุเป็นผู้ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง ในการนั้น ตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปว่า มาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ คือเธอทำความรู้สึกในตัว การก้าวไป การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคู้เข้า การเหยียดออก การครองสังคติ บาทและจีวร การฉันการดื่ม การเคี้ยวการลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การเดินการยืนการนั่งการนอนการตื่นการพูดการนิ่ง พราหมณ์ ในการใดภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ในการนั้นตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปว่า มาเถิดภิกษุ เธอจงพักอยู่ณเสนาสนะอันเงียบสงัด คือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัด ที่แจ้งลอมฟาง ภิกษุนั้นพักอยู่ณเสนาสนะอันเงียบสงัด คือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้ง ลอมฟาง ภิกษุนั้นกลับจากบิณฑบาต ภายหลังฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า ภิกษุนั้นละอภิชฌาในโลก มีใจปราศจากอภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้สิ่งของของเขา ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอภิชฌา ละความมุ่งร้ายคือพยาบาท มีจิตไม่พยาบาท มุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากการมุ่งร้ายคือพยาบาท ละถีนมิทธะความหดหู่เสื่องซึม ปราศจากถีนมิทธะ กำหนดแสงสว่าง มีสติสัมปชัญญะอยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านและรำคาญใจ เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบภายใน ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทธัจจะกุกุจจะ ละวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ข้ามพ้นวิจิกิจฉาได้แล้ว ไม่มีความสงสัยในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ จงชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉาได้76 ภิกษุนั้นละนิวรณ์ห้า นี้ที่ทำจิตเศร้าหมองบั่นทอนกำลังปัญญาสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว เข้าปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป เข้าทุติยฌานอยู่เพราะปิติจางคลายไป มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เข้าตติยฌานอยู่ เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อน เข้าจตุตถฌานอยู่ พราหมณ์ ในภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพระเสขะ ผู้ยังไม่บรรลุอรหันต์ ยังปรารถนาธรรมที่เกษมจากโยคะอย่างยอดเยี่ยมอยู่เหล่านั้น เรามีคำพร่ำสอนเช่นนี้ แต่สำหรับภิกษุผู้เป็นอรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้ว สิ้นภวะสังโยชน์แล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะ รู้โดยชอบเหล่านั้น ธรรมเหล่านี้จึงเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อสติสัมปชัญญะแก่เธอทั้งหลาย เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว คณกะโมคคัลลานะพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า สาวก ของท่านพระโคดม ที่ท่านพระโคดมสั่งสอนอยู่อย่างนี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ สำเร็จนิพพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ทุกผู้ทีเดียวหรือ หรือว่าบางพวกก็ไม่สำเร็จ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พราหมณ์ สาวกของเรา ที่เราสั่งสอนอยู่นี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ บางพวกสำเร็จนิพพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียว บางพวกไม่สำเร็จ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่เป็นเหตุให้นิพพานก็มีอยู่ ทางให้ถึงนิพพานก็มีอยู่ ท่านพระโคดมผู้ชักชวนก็มีพระชนอยู่ แต่สาวกของท่านพระโคดมที่ท่าน พระโคดมสั่งสอนอยู่อย่างนี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ บางพวกสำเร็จนิพพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียว บางพวกกลับไม่สำเร็จ 77 พราหมณ์ ถ้าเช่นนั้นเราจะถามในเรื่องนี้ ท่านชอบใจอย่างไรพึงพยากรณ์อย่างนั้น ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือท่านชำนาญทางไปกรุงราชคฤห์ไม่ใช่หรือ ใช่ ท่านพระโคดม พราหมณ์ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือบุรุษผู้ปรารถนาจะไปกรุงราชคฤห์พึงมาในที่นี้ บุรุษนั้นเข้ามาหาท่านแล้วพูดอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปกรุงราชคฤห์ ขอท่านจงบอกทางไปกรุงราชคฤห์นั้น ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ท่านพึงบอกเขาอย่างนี้ว่า พ่อคุณมาเถิด ทางนี้ไปกรุงราชคฤห์ ท่านจงไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้ว จะเห็นหมู่บ้านชื่อโน้น ไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้ว จะเห็นนิคมชื่อโน้น ไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้ว จะเห็นสวนที่น่ารื่นรม ป่าที่น่ารื่นรม ภาคพื้นที่น่ารื่นรม สะโบกขรณีที่น่ารื่นรม ของกรุงราชคฤห์ บุรุษนั้นที่ท่านสั่งสอนอยู่อย่างนี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ จำทางผิด เดินไปเสีย ทางตรงข้ามกัน ต่อมาบุรุษคนที่สองปรารถนาจะไปกรุงราชคฤห์ พึงเดินมา บุรุษนั้นเข้ามาหาท่านแล้วพูดอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปกรุงราชคฤห์ ขอท่านจงบอกทางไปกรุงราชคฤห์นั้นให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ท่านพึงบอกเขาอย่างนี้ว่า พ่อคุณมาเถิด ทางนี้ไปกรุงราชคฤห์ ท่านจงไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้ว จะเห็นหมู่บ้านชื่อโน้น ไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้ว จะเห็นนิคมชื่อโน้น ไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้ว จะเห็นสวนที่น่ารื่นรม ป่าที่น่ารื่นรม ภาคพื้นที่น่ารื่นรม สะโบกขรณีที่น่ารื่นรมของกรุงราชคฤห์ บุรุษนั้นให้ท่านสั่งสอนอยู่อย่างนี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ พึงไปถึงกรุงราชคฤห์โดยสวัสดี พราหมณ์ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กรุงราชคฤห์ก็มีอยู่ ทางไปกรุงราชคฤห์ก็มีอยู่ ท่านผู้บอกทางก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่บุรุษที่ท่านสั่งสอนอยู่อย่างนี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ คนหนึ่งจำทางผิด เดินไปเสียทางตรงกันข้าม คนหนึ่งเดินทางไปที่กรุงราชคฤห์โดยสวัสดี พราหมณ์กราบทูลว่า ท่านพระโคดม ในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรได้ ข้าพเจ้าเป็นแต่ผู้บอกทาง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พราหมณ์ ฉันนั้นเหมือนกัน นิพพานก็มีอยู่ ทางไปนิพพานก็มีอยู่ เราตถาคตผู้ชักชวนก็มีอยู่ ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ สาวกทั้งหลายของเรา เราสั่งสอนอยู่อย่างนี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ บางพวกสำเร็จนิพพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียว บางพวกไม่สำเร็จในเรื่องนี้ เราจะทำอย่างไรได้ ตถาคตเป็นแต่ผู้บอกทาง 78 เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว คณกะ โมคคัลลานะพราหมณ์ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดม บุคคลผู้ไม่มีศรัทธาประสงค์จะเลี้ยงชีวิต ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เป็นผู้โอ้อวดมีมารยา เจ้าเล่ห์ฟุ้งซ่านถือตัวโลเลกับกรอก ปากกล้าพูดพร่ำเพรื่อ ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ไม่ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง ไม่นำพา ในความเป็นสมณะ ไม่มีความเคารพอย่างจริงใจในสิกขา มักมาก ย่อหย่อนไป เป็นผู้ทำใน เป็นผู้นำในโอกะมนธรรม ทอดธุระในปวิเวก ความสงัด เกียจคร้าน ละเลยความเพียรหลงลืมสติ ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตกวัดแกว่ง มีปัญญาทึบ เป็นดั่งคนหนวก และคนใบ้ ท่านพระโคดมย่อมอยู่ร่วมกับคนเหล่านั้นไม่ได้ ส่วนกุลบุตรผู้มีศรัทธา ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เป็นผู้ไม่โอ้อวดไม่มีมายา ไม่เจ้าเล่ห์ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัว ไม่โลเลไม่ปากกล้า ไม่พูดพร่ำเพรื่อ คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในการบริโภคอาหาร ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง นำพาในความเป็นสมณะ มีความเคารพอย่างจริงใจในสิกขา ไม่มักมากไม่ย่อหย่อน ทอดธุระในโอกมนธรรม เป็นผู้นำในปวิเวกปรารภความเพียร อุทิศกายและใจมีสติมั่นคง มีสัมปชัญญะมีจิตตั้งมั่นมีจิตแน่วแน่ มีปัญญาไม่เป็นดั่งคนหนวกและคนใบ้ ท่านพระโคดมผู้เจริญย่อมอยู่ร่วมกับกุลบุตรเหล่านั้นได้ บรรดารากไม้หอม บัณฑิตยกย่องกฤษณาว่าเป็นเลิศ บรรดาไม้ที่มีแก่นหอมบัณฑิตยกย่องแก่นจานแดงว่าเป็นเลิศ บรรดาไม้ที่มีดอกหอม บรรดาไม้ที่มีดอกหอม บัณฑิตยกย่องดอกมะลิว่าเลิศ แม้ฉันใด คำสั่งสอนของท่านพระโคดมก็ฉันนั้นเหมือนกัน จัดว่ายอดเยี่ยมกว่าอัจฉธรรม ทั้งหลาย ท่านพระโคดม พระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดม พระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดม พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมโปรดทรงจำข้าพระองค์ไว้ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิต ดังนี้แล คณกะโมคคัลลานะสูตรที่7จบ